คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTS Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTS Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS Market Beat นะครับ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าตลาดต่างประเทศน่าจะเริ่มเงียบลงนะครับ เพราะว่าจะเข้าสู่ช่วงบรรยากาศ Thanksgiving แล้วก็ Black Friday นะครับ ซึ่งก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่บริษัทหรือ trader ที่เป็นบริษัทวาณิชธนกิจขนาดใหญ่ในอเมริกาในยุโรปก็จะเริ่มปิดทำการลงนะครับ ก็คือเริ่มหยุด เพราะว่าจะเข้าสู่อีกเดือนหนึ่งก็จะเข้าสู่ช่วงปลายปีก็จะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสอีฟนะครับ ฉะนั้นปริมาณการซื้อขายในตลาดก็จะเริ่มซึมๆลงมานะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับตัวเลขเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นตัวของ CPI แล้วก็ตัว PPI นะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อก็ผลปรากฏออกมาก็อย่างที่นักลงทุนหลายคนทราบนะครับ ก็คือปรับตัวลดลงนะครับ การปรับตัวลดลงของ CPI ก็สะท้อน 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงมาบ้างนะครับ แล้วก็ล่าสุดราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่า 75 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ตอนนี้ก็ทรงๆตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่ง อันที่ 2 ก็คือความกังวลในเรื่องของ recession นะครับ จริงๆ เรื่องความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเป็นความตั้งใจของตัวของธนาคารกลางพาณิชย์อยู่แล้ว ก็คือตัวของ FED รวมทั้งธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกด้วย ที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับเพื่อชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจลงมานะครับ ต้องการให้เงินเฟ้อมันลงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการทำก็คือให้เราเนี่ยกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนั่นแหละ ก็พูดง่ายๆก็คือ save เงิน เก็บเงินไม่กู้ยืมเพิ่ม แล้วก็ไม่ซื้อบริการเพิ่ม พอปริมาณการซื้อมันลดลงนะครับ สินค้าก็ลงราคาลงมานะครับ ราคาน้ำดิบลงนะครับ โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยสินค้าที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยก็คือพวกราคาบ้าน ราคารถยนต์มือสอง นะครับราคาพวก service ต่างๆจะเป็นประเด็นสำคัญ ก็ปรับตัวลดลงนะครับพอปรับตัวลดลงก็ผลกระทบหนึ่งนะครับก็ชิ่งไปที่ทางธนาคารกลางของสหรัฐนะครับหรือว่า FED ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจะเริ่มชะลอการขึ้นตัวของอัตราดอกเบี้ยลงมานะครับรวมทั้งหยุดอาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยซึ่งความคาดหวังนะครับของตลาดเนี่ยคาดหวังไปแล้วครับว่า FED น่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้ละนะครับแล้วก็น่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยในช่วงของ quarter 2ปีหน้าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ผมก็มองว่า แต่ตลาดเนี่ยเหมือนรับรู้ไปแล้วตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้นะว่ามีโอกาสที่ FED จะลดดอกเบี้ยและมีโอกาสว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอย ดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ครับว่าโอกาสที่ FED จะลดดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เป็น quarter 2เมื่อวันอังคารเนี่ยผมไปบอกไปแล้วว่า UBS เนี่ยเขาคาดการณ์ว่า FED จะลดอัตราดอกเบี้ยคือช่วง quarter 2แล้วลงเกือบ 2% เลย ซึ่งผมก็มองว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกับก็จะทำให้ตลาดเนี่ยกังวลมากก็จะทำให้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้เยอะ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือไปรอเอาช่วง recession ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ย FED อาจจะยื้อไปครับอาจจะยื้อไปเกิน quarter 2หรือเปล่าอาจจะหยุดขึ้นเนี่ยหยุดขึ้นจริงแต่อัตราดอกเบี้ยอาจจะอยู่ในระดับสูงหรือว่า higher to longer ต่อไปอีกสักระยะนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ความเสี่ยงเปิดครับก็ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นเล็กน้อยนะครับตลาดหุ้นก่อนหน้านี้ช่วงที่ CPI ประกาศเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะเลยเกือบ300จุดสำหรับดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ S&P ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ขึ้นเกือบ30จุดเลยนะครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องข่าวว่า มีคนเข้าไป naked short หรือเปล่าหรือว่า short หุ้นลงมาหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมาเกือบ30จุดก็ขึ้นมาร้อนแรงพอสมควร นะครับก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า risk on หรือความเสี่ยงเปิดนะครับก็ทองคำก็ได้อานิสงส์ในช่วงสั้นครับคือขึ้นไปหน่อยแล้วก็เริ่มพักตัวลงมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทองคำในช่วงที่เหลือเนี่ยก่อนที่จะปิดปีเนี่ยจะขึ้นไปอีกไกลขนาดไหนผ่านทางเทคนิคนะครับก็มาดูกันนะครับว่าอันนี้คือภาพของ ราคาน้ำมันดิบนะครับกับตัวของ CPI แล้วก็รวมทั้งตัวของ Fed Fund Rate นะครับล่าสุดก็ CPI ลงมานะครับเริ่มลงมาต่ำกว่า 3.2% แล้ว นะครับแล้วก็ ในส่วนของ Fed Fund Rate นะครับก็ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 5.5% นะครับก็จะสังเกตอย่างหนึ่งว่าตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยลงมาด้วยนะครับตอนนี้ล่าสุดอันนี้อาจจะ delay นิดนึงอันนี้เป็นราคา future นะครับก็ปรับตัวลดลงมานะครับต่ำกว่า75เหรียญต่อบาร์เรลแล้วก็แสดงเห็นว่าราคาน้ำมันดิบลงเงินเฟ้อลงแต่อัตราดอกเบี้ยยังไม่ลงนะครับถ้าเราดูรอบนี้ครับ ก็สังเกตว่าเหมือนกันนะครับพอสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัวของอัตราดอกเบี้ยก็จะลงมาตามเองนะครับเวลาเงินเฟ้อลง นะครับเวลาเงินเฟ้อลงรวมทั้ง ราคาน้ำดิบลงนะครับเดี๋ยวอัตราดอกเบี้ยจะลงตามมาเองนะครับก็มันจะผูกกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันดิบนะครับตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ตัวของอัตราดอกเบี้ย FED นะครับ ในส่วนของ CME What to นะครับหรือว่าตัวของการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของ FED นะครับตอนนี้แทบจะ 100% ละ นะครับ 100% นะครับที่ตัวของอัตราดอกเบี้ยนะครับจะ หยุดการขึ้นนะครับก็อยู่ที่ 5.5% นะครับแล้วเขาก็คาดการณ์เลยนะครับว่า ในช่วงของเดือนพฤษภาคมปีหน้าจะเริ่มลง จะเริ่มลงทีละ 0.25 แล้วก็มาที่ quarter 3จะลงมาเหลือ 4.75 ถึง 5 นะครับแล้วก็ quarter สุดท้ายปลายปีเนี่ยจะลงมาถึงระดับ 4% นะครับก็สังเกตว่าตลาดค่อนข้างจะมองว่า FED จะต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนนะครับแต่ผมยังคิดว่าอัตราดอกเบี้ยของ FED อาจจะยื้อจนถึงประมาณสัก quarter 2ครับยังไม่ลง ผมคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ย เวลามันกังวลมากๆมันจะ ทุกคนก็จะ ไม่กู้หนี้เพิ่มไม่ใช้จ่ายเพิ่มแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะเข้าอยู่ภาวะซึมๆฮะซึมๆคือไม่ดีแล้วก็ไม่ร้ายนะครับอาจจะเป็นในช่วงของ stagflation ด้วยหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจก็คือเงินเฟ้ออาจจะลงได้ถึงจุดหนึ่งแต่เงินก็จะเหมือนกับไม่สะพัดเท่าไหร่ นะครับไปอยู่ช่วงภาวะเงินฝืดๆนะครับอาจจะไม่เป็นผลดีกับ ทั้งผมเชื่อว่าไม่เป็นผลดีกับทั้งทองคำนะรวมทั้งไม่เป็นผลดีกับตลาดหุ้นด้วยนะครับทองคำก็อาจจะขึ้นแต่ยังขึ้นได้ไม่มากนะครับผมยังมองแบบนี้อยู่สำหรับปีหน้า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่เกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงของ stagflation เนี่ยถามว่าทองคำขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นได้ครับแต่ว่า เงินเนี่ยพอมันลดลงนะครับซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปนี้อีกรูปนึง นะครับ คือปริมาณตอนนี้นะครับจุดสำคัญที่สุดก็คือปริมาณ M2 เนี่ย ครับปริมาณเงิน M2 มันลง คือเงินในระบบมันออกครับ สาเหตุหนึ่งคือเกิดจากอัตราดอกเบี้ยที่มันขึ้น นะครับทำให้เงินในระบบมันเชนออกไปเงินไม่ได้เข้าสู่ในภาพของการอุปโภคบริโภคทุกคนกังวลหมดเงินมันไหลออกมาตั้งแต่ต้นปี 23 แล้วซึ่งอันนี้ไม่เป็นผลดีแล้วผมเชื่อว่าช่วงปีหน้าจะยิ่งไหลออกมากกว่านี้ครับอาจจะเข้าไปอยู่ในบอนด์เพราะว่าบอนด์ยังให้ผลตอบแทนในระดับสูงอยู่ก็คือระดับ 5.5% นะครับ อ่ะครับเราเดี๋ยวมาต่อกันนะฮะอ่ะ ครับก็ทีนี้พออัตราดอกเบี้ยนะครับที่ปรับตัวอนาคตที่มีโอกาสปรับตัวลดลงมันจะเป็นผลบวกกับทองคำหรือเปล่าผมก็สถิติมาให้ดู3ครั้ง2ครั้งนะครับในช่วง10ปี อันนี้นะครับก็เป็นทองคำกับตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันแรกนะครับก็อัตราดอกเบี้ยขึ้นมาตั้งแต่ปี 2004ฮะตอนนี้ก็เป็นช่วง Hamburger Crisis นะครับก็ขึ้นยาวมาเลยนะครับจะสังเกตว่ารอบนี้แปลกอย่างหนึ่งคือราคาทองคำแกตามขึ้นมาด้วยเห็นไหมฮะ ตามมาด้วยอาจจะเป็นสีเดียวกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนดีกว่า เปลี่ยนสีก่อนเป็นสีดำแล้วกันอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะครับตัวของราคาทองคำก็ขึ้นตามมาด้วยแต่ตอนนั้นทองคำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่600 ถึง 700เหรียญเองแล้วก็เกิดวิกฤตครับปั้ง นะครับราคาทองคำก็อยู่ได้ประมาณ8อัตราดอกเบี้ยได้ประมาณ8เดือน นะครับแล้วก็เกิดวิกฤตจะสังเกตเกิดวิกฤตเนี่ยทองคำก็ยังขึ้นอยู่นะ แล้วพอ สักพักก็ลงตามอัตราดอกเบี้ยไปด้วย นะครับก็คือเงินน่ะมันถูกเช็คออกอะครับพอเรามันเกิด วิกฤตปุ๊บตลาดหุ้นมีปัญหาทองคำก็โดนขายเพื่อเอาเงินสดกลับมาด้วยทำให้ราคาทองคำมันลงก่อนหลังจากนั้นก็แรลลี่ยาวๆเลยนะครับจะสังเกตว่าก็ขึ้นได้ยาวๆอันนี้เกิดวิกฤตหนักนะครับเป็นวิกฤต Hamburger Crisis นะอันนี้เกิดที่อเมริกาโดยตรงก็ต้องยอมรับว่าทองคำจะขึ้นแรงหน่อย นะครับ อันที่2ครับก็คือเกิดในช่วงของ โควิด อันนี้ใกล้ขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็จะสังเกตว่า ราคาทองคำเนี่ยตอนแรกลงมาก่อนนะครับลงมานี่อันนี้ลงมาเลย นะครับแล้วก็ sideway อยู่กรอบข้างล่าง นะครับอัตราดอกเบี้ยก็ขึ้นครับ ช่วงที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นรอบนี้ เป็นช่วงที่สมัยคุณ เจเน็ตเยเลนเป็นประธานธนาคารกลางนะครับ แล้วก็คุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ นะตอนนั้นก็ไปเล่นเรื่องของ เกมการเมืองระหว่างสหรัฐกับจีน นะครับ ปรากฏว่าราคาทองคำก็ไม่ค่อย performance เท่าไหร่ครับ ก็ขึ้นมาแต่ก็ขึ้นมาขึ้นขึ้นลงลงในกรอบ นะครับขึ้นขึ้นลงลงในกรอบอัตราดอกเบี้ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา ก็จะมีจังหวะ shake ลงมาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่อัตราดอกเบี้ยใกล้ๆ peak เนี่ยจะ shake ลงรอบหนึ่ง หลังจากนั้นจะสังเกตนะครับ พอเกิดวิกฤตโควิดปื๊ดนะครับ ก็อัตราดอกเบี้ยทิ้งดิ่งลงมาทองคำก็ขึ้นครับแต่ตอนนี้คือขึ้นยาวเลย นะครับ ขึ้นยาวเลย ตอนนั้นอัตราดอกเบี้ยก็ขึ้น peak อยู่ที่ประมาณสัก 5 เดือนนะครับ 5 เดือน นะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยสูงสุดตอนนั้นทำไว้ประมาณสัก 2.25% นะครับ 2.25 แล้วก็ลงนะครับ ลงกลับมาที่ศูนย์ใหม่ นะอันนี้ก็ช่วงประมาณสัก 10 ปีกว่าๆนะครับ เกือบ 20 ปีที่เกิดการขึ้นดอกเบี้ยและลงดอกเบี้ย นะครับ ทีนี้คำถามคือ เป็นยังไงนะครับก็จะสังเกตว่าช่วงลงดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ให้ผลตอบแทนในเชิงบวกกับทองคำชัดๆเลย นะครับ แต่ในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยมันอยู่ในช่วงแบบบนสุดแล้วมันโฮแล้วมันแบบ พอชไปข้างบน นะครับทองคำก็ขึ้นได้ดีทั้งสองรอบเหมือนกันแต่ขึ้นได้ยังไม่รุนแรงมากนักเหมือนขึ้นในกรอบขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็พักเพราะว่าเขายังไม่เห็นครับว่าอัตราดอกเบี้ยจะเกิดวิกฤตหรืออัตราดอกเบี้ยสหรัฐจะลงหรือเปล่า แต่ว่าคำตอบหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือช่วงที่อัตราดอกเบี้ยของ FED ลงมันให้ผลตอบแทนทองคำมาให้ผลตอบแทนเป็นบวก นะครับทั้งสองครั้ง นะครับ ทีนี้ปัจจุบันเป็นยังไงปัจจุบันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ก็คือทองคำ นะครับอันนี้อย่าไปสนใจเรื่องข้างบนข้างล่างนะครับให้สนใจเรื่องcorrelation หรือว่านะครับทองคำก็ยังวิ่งในกรอบอยู่สังเกตนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยก็พีคขึ้นไปด้านบน นะครับผมยังเชื่อว่าทองคำน่าจะเช็คบนเช็คล่างอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งแล้วช่วงอัตราดอกเบี้ยก็น่าจะพีคไป นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดลงปึ้ง ผมว่าค่อยๆ breakout ขึ้นไปครับค่อย breakout ขึ้นไปตามสถิติ ครับผมเชื่อว่าจะเป็นลักษณะนี้ก็คือเช็คบนเช็คล่างฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยมัน pause อยู่ข้างบนแล้ว นะครับ pause อยู่ข้างบนแล้วผมคิดว่าตลาดที่ให้ผลตอบแทนดีอาจจะเป็นตลาดหุ้นก่อนนะครับก็คือ risk on เงินก็ไหลเข้าไปสู่ตลาดหุ้นครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเวลามันเต็มแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะรู้แล้วครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยทำจุดสูงสุดแล้วนะเขาก็จะไปหาผลตอบแทนที่สูงกว่าฉะนั้นความเสี่ยงในตลาดมันจะลดลงนะครับเงินก็จะไหลเข้าไปสู่ซื้อตราสารหนี้ยิวลงทองอาจจะขึ้นได้หน่อยแต่เงินก็จะไหลเข้าไปสู่ตลาดหุ้นก่อน แล้วก็จะไปหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงอย่างตลาดหุ้นนะครับหลังจากนั้นถ้าตลาดไปไม่ไหวเศรษฐกิจชะลอตัวดอกเบี้ยลงตลาดหุ้นค่อย crash ช่วงนั้น นะครับแล้วก็นำมาซึ่งราคาทองคำค่อย pick up หลังจากนั้นขึ้นมานะครับฉะนั้นช่วงสั้นๆเนี่ยผมมองว่าในช่วง Q4 เนี่ยทองคำอาจจะไม่หวือหวาแล้วแหละนะครับก็คงจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอาจจะขึ้นไปแล้วก็พักขึ้นไปแล้วก็พักเราเจอสถานการณ์เราน่าจะเจอสถานการณ์นี้ได้อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ถามว่าอะไรที่เป็นตัวที่ทำให้ทองคำอาจจะจุดติดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ list ขึ้นมาประมาณ 4 ตัว 1ก็คือ เป็นเงื่อนไขทำให้ทองเนี่ยอาจจะเป็นกระทิง อันนี้คือน้ำมันครับ น้ำมันเนี่ยให้ต่ำกว่า 80 ตอนนี้ต่ำแล้วนะ ตอนนี้เหลือ 75 แล้ว 75 ที่จริงอะถ้าต่ำกว่า 60 ยิ่งดี ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่า ปริมาณคำสั่งซื้อในตลาดมันเริ่มลดลงนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ real yield ครับ real yield ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 2.5 2.6 นะครับ พูดง่ายๆก็คืออัตราผลตอบแทนของการลงทุนในตราสารหนี้มันยังดีกว่าการซื้อทองคำพูดง่ายๆถ้าเราไปซื้อตราสารหนี้ real yield ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้อัตราตราสารหนี้พันธบัตร10 ปีอยู่ที่ประมาณ 5%ใช่ไหมครับ เงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 3%ฉะนั้นอัตราผลตอบแทนของยิวมันอยู่ประมาณ 2%กว่าๆถึง 2.5%ดังนั้นถ้าผมตอนนี้ไปซื้อบอลกับซื้อทองคำเนี่ยซื้อบอลให้ผลตอบแทนดีกว่า เอาชนะเงินเฟ้อได้ด้วย นะครับ ดังนั้นถ้า real yield ต่ำกว่า 2%จะเป็นผลบวกครับ จะเป็นผลเพราะว่าเงินเฟ้อ 3 ใช่ไหมฮะ ดอกเบี้ยลงมา แล้วอัตราผลตอบแทนต่ำกว่า 2%นั่นหมายความว่า มันก็มีแรงจูงใจว่าเฮ้ยอย่างนี้ฉันซื้อพันธบัตร นะครับผลตอบแทนต่ำกว่า 2 แล้วงั้นฉันแบ่งเงินไปซื้อทองบ้างดีกว่านะครับฉะนั้นถ้า real yield ปรับตัวลดลงต่ำกว่า 2%จะเป็นผลบวกกับราคาทองคำนะครับ อันที่ 3 ก็คือ bond yield 2ปีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 4.7 4.8%นะครับ ตอนนี้อยากให้เห็นต่ำกว่า 4%นะครับ ก็คือพูดง่ายๆต้อง FED ต้องลดดอกเบี้ยนั่นแหละ แต่ทีนี้ bond yield 2ปีอ่ะเวลามันลงอ่ะมันจะลงเร็วกว่าตัวของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอัตราดอกเบี้ยของ FED ณขณะนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นleading indicator ก็คือ สมมติว่าคนจะรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยว FED จะเริ่มลดดอกเบี้ย คนก็จะแห่ไปซื้อพันธบัตร2ปี เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐมากที่สุด ดังนั้นเวลามันลงยิวมันลงมันจะลงเร็วที่สุดมันจะลงก่อน นะครับดังนั้นถ้าเราเห็น bond yield 2ปีเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง นะครับนั่นหมายความว่าอนาคต FED กำลังปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับแล้วก็ทองคำกำลังจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น นะครับอันสุดท้ายก็คือตัวของ dollar index ครับถ้าเราเห็น dollar index ต่ำกว่า 103.5 ก็หมายความว่าเงินกำลังไหลออกครับดอลลาร์กำลัง ให้ผลตอบแทนนะครับหรือว่าแข็งค่าลดลงนะครับกำลังอ่อนค่านะครับทองคำก็จะให้ผลตอบแทนเป็นบวก นะครับตอนนี้ทั้ง 4 เงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขแรกก็เกิดขึ้นไปแล้วก็คือราคาน้ำมันดิบเนี่ยลง นะครับอันที่ 2 3 และอันที่ 2 3 และ 4 เนี่ยยังไม่อยู่เข้าเงื่อนไขนะครับฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะต้องรอเวลานะครับอาจจะเป็นช่วงประมาณสักปีหน้าช่วงหลัง quarter 2ไป ผมก็คิดว่าอันนั้นน่าจะส่งผลทำให้ทองคำเนี่ยน่าจะบวกแล้วก็เบรกประมาณ 2,000 เหรียญขึ้นไปได้นะแต่ตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลานั้นนะครับ อันนี้ก็คือ real yield ครับถ้า real yield ใครเคยดูนะครับมันก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับอันนี้ราคาทองคำทองคำจะเป็นเส้นสีส้มครับเส้นสีส้มเป็นราคาทองคำแล้วก็เส้นสีเขียวจะเป็น real yield ก็จะสังเกตนะครับว่าเห็นไหมฮะ มันแปรผกผันกันอยู่เห็นไหม เห็นไหมฮะอันนี้ให้ดูเห็นไหมชัดๆเลยไหมฮะ real yield ลงทองขึ้นเห็นไหมฮะ real yield ลง ทองขึ้น ทองสีเขียวนะครับ real yield สีส้ม นะฮะเห็นไหมฮะชัดไหมฮะอันนี้ประเด็นตอนนี้คือ real yield ขึ้น real yield ขึ้นฮะ 2.3 ประมาณ 2.3% 2.3% ทองคำก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,960 ณ ขณะนี้นะครับฉะนั้นถ้า real yield กดปื้ดลงมาทองคำก็มีโอกาสจะปื้ดกลับขึ้นไป นะครับฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ real yield ครับว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริง real yield คืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลบด้วยอัตราเงินเฟ้อตอนนี้ 5.5 ลบ ประมาณ 5.5 ใช่ไหมลบเงินเฟ้อประมาณ 3% ก็จะเหลือประมาณสัก2 กว่าๆตอนนี้ยังกดไม่ลงครับฉะนั้นรอถ้าไม่เงินเฟ้อลงก็อัตราดอกเบี้ยลงครับก็จะทำให้เรียวยูกดลงมาแล้วก็ทองคำจะมีโอกาสกลับมาเป็นบวก นะครับ ส่วนการคาดการณ์ปีหน้าเมื่อวันอังคารเราคุยกันเรื่อง UBS ไปแล้วใช่ไหมฮะ UBS นะครับ UBS ตอนนี้คาดการณ์ที่ 2.75 นะครับ Wells Fargo มองไง Wells Fargo มอง 3.75 จะสังเกตว่า UBS นี่มองโหดสุดเลยนะ ฮะส่วน Goldman Sachs มองที่ 5.25 พูดได้ลงแค่ 0.25 เองนะเนี่ยนี่ Goldman Sachs มองค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงนะคือผมคิดว่าคนที่ถูกน่าจะประมาณเนี้ย ผมว่า1 2 3เนี่ยใกล้เคียงผมไม่เชื่อว่าจะไปที่นี่นะ 2.75 ผมคิดว่าโหดไป ถ้าไม่เกิดวิกฤตซึ่งผมมองว่าตอนนี้ทุกคนรู้ไงทุกคนรู้มันจะเกิดยากอะไรที่ทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดภัยพิบัติแน่นอนทุกคนป้องกันครับก็จะเกิดยากหน่อย Wells Fargo 3.75 นะครับผมยังคิดว่าไม่น่าใช่ median ตอนนี้อยู่ที่ 4.5 Morgan Stanley 4.5 ผมคิดว่าน่าจะอยู่ range บริเวณนี้ครับ นะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 4.75 คงลงมาได้ในช่วง Q3 หรือ Q4 เลย ก็คงจะลงมานะครับซึ่งตอนที่ลงนั้นถึงทองคำถึงจะมีโอกาสกลับมาเป็นบวก นะครับอ่ะทีนี้วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขครับก็มีตัวเลข ไม่เยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าตัวเลข CPI ประกาศไปแล้วผมให้ดูไฮไลท์หลักๆไฮไลท์หลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่การประชุม APEC นะครับ APEC ที่ซานฟรานซิสโกระหว่างคุณโจไบเดนกับสีจิ้นผิงแต่เห็นก็มีการพูดคุยกันละนะครับก็ยังไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่ประเด็นก็ไม่ได้อยู่ที่เศรษฐกิจฮะประเด็นก็ไปอยู่ที่เรื่องการเมืองเรื่อง geopolitics เรื่องเวียดเรื่องยูเครนเรื่องอิสราเอลเรื่องของ ไต้หวันนะครับยังไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องสงครามเท่าไหร่นะครับส่วน FED จะมีช่วงประมาณวันพฤหัสเนี่ยจะมีคุณบาร์กินคุณคุกคุณบาร์คุณมาสเตอร์แล้วก็คุณวิลเลียนประธาน FED สาขาต่างๆก็จะมา speech นะครับก็คงอาจจะต้องดูแนวความคิดของตัวของประธาน FED สาขาต่างๆว่ามีมุมมองยังไง นะครับเพราะว่าก็ส่งสัญญาณความชัดเจนไปแล้วแหละว่า FED คงจะ pause ดอกเบี้ยนะครับยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะครับในรอบในถ้อยแถลงที่ผ่านมาแต่ว่าพอเห็นอัตราตัวเลขเงินเฟ้ออาจจะมีว่าส่งสัญญาณเปลี่ยนไหมว่าอาจจะเริ่มหยุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะว่าก็คงต้องจับตาดูนะครับกลุ่มพวกนี้นะครับส่วนวันศุกร์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับวันศุกร์เนี่ยก็จะมีไฮไลท์หลักๆก็คงจะเป็น นี่คนนี้คุณกุสบี้คุณกุสบี้ผมว่านะ กุสบี้นี่เป็นสาย dovish ว่าออกมาพูดอะไรไหม คุณกุสบี้คุณมาสเตอร์นี่เป็นสาย hawkish นะครับก็จะออกมาพูดวันศุกร์ฉะนั้นวัน พฤหัสวันศุกร์ไฮไลท์หลักๆก็คงจะไปอยู่ที่ กรรมการ FED ที่ออกมา speech มากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจผมคิดว่าไม่มีอะไรน่าไฮไลท์แล้วแหละนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อประกาศไปแล้วนะครับภาพของเศรษฐกิจสหรัฐก็เห็นชัดๆไปแล้วตัวผลประกอบการ Q quarter 3ของ บริษัทจดทะเบียนในสหรัฐดาวโจนส์ NASDAQ ออกมาหมดแล้วซึ่งก็ค่อนข้างจะออกมาดีนะครับ ก็เลยอาจจะไปดูที่ FED อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะส่งสัญญาณยังไง นะครับหลังจากที่ได้เห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับล่าสุดที่ผ่านมานะครับเมื่อกี้ผมพูดไปละเรื่องของ คุณสีจิ้นผิงแล้วก็คุณโจไบเดน ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของ การประชุมระดับนานาชาติแล้วก็ต้องมาคุยกันส่วนใหญ่ก็จะคุยในเรื่องที่อีกฝั่งหนึ่งไม่อยากฟังนั่นแหละครับก็คือถ้าคุณโจไบเดนพูดกับคุณสีก็จะพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนกับพูดเรื่องไต้หวันพูดเรื่องการ พูดเรื่องเศรษฐกิจน้อยมากนะครับส่วนทางจีนก็คงจะพูดถึงสหรัฐในมุมมองที่ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนะครับทั้งจีนแล้วก็ทั้งสหรัฐ นะครับก็คงจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูราคาทองคำกันนิดนึงผ่าน ชาร์ตทางเทคนิคนะครับ อ่ะราคาทองคำนิดนึงนะครับ ก็ภาพใหญ่ผมมองว่า เนี่ยครับจะสังเกตนะครับอันนี้คือภาพรายวันนะ ภาพรายวันเนี่ยราคาทองคำยังไม่ทำหัวใหม่ นะครับยังเนี่ยบริเวณนี้ยังเป็นหัวเดิมอยู่นะครับแต่มีการเคลียร์ขึ้นไปเคลียร์หัวนี้ละ นะครับส่วน bottom เนี่ยจะสังเกตว่าปีนี้ทั้งปีอันนี้ก็คือตัด cut ที่ปี23นะ ก็จะสังเกตว่าแกก็ไม่ได้ทำ bottom ใหม่นะแกก็เอาตรงนี้อยู่นะบริเวณ 1,805 1,810 แกเอาอยู่ ดังนั้นรอบนี้ผมคิดว่าราคาทองคำช่วง quarter 4เนี่ยมันไม่น่าจะสูงกว่า1990เข้าไปง่ายๆนะครับแต่จะมาต่ำกว่า 1,900 เนี่ยผมก็คิดว่ายากอยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ย range เนี้ยมันเบรกขึ้นไปละ range เนี้ยนะครับ range เนี้ยเบรกขึ้นไปละ นะครับฉะนั้นน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบตอนนี้มันขึ้นไปชนเส้น50วันแล้วมันไม่หลุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าระยะสั้นๆทองคำในภาพรายวันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่กรอบบริเวณสัก 1,930 จนถึงประมาณ 1,980 นะครับประมาณนี้ นะครับผมคิดว่าปีนี้คงจะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับก่อนที่จะจบช่วงสิ้นปีไป นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็ Black Friday Thanksgiving แล้วพอ เดือนธันวาคมก็ เข้าสู่ช่วงที่มันค่อนข้างจะเงียบๆแล้วนะครับก็สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2พอสัปดาห์ที่3ปุ๊บก็คริสต์มาสอีฟอีกปีใหม่อีก <laughs> แทบจะไม่มีอะไรหวือหวาละแต่ว่าช่วงธันวาคมเนี่ยมันจะมีการประชุม FED อีกครั้งหนึ่งช่วงต้นเดือนนะอาจจะมีการเขย่าในช่วงนั้นอีกสักครั้งนะครับสำหรับราคาทองคำ นะครับ ส่วนภาพระยะสั้นนะครับภาพระยะสั้นนะครับภาพระยะสั้น ภาพระยะสั้นตอนนี้ราคาทองคำก็คงยังติดแนวต้านนะ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับรู้สึกเมื่อวันอังคารผมให้ไว้ว่ามันถ้ามันติดมันจะติดตรงนี้แหละบริเวณ 1,970 นะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็จะ sideway ตอนนี้ล่าสุดอยู่ 1,964 ก็หลังจากที่เงินเฟ้อออกก็พุ่งขึ้นไปพักพุ่งขึ้นไปอีกทีพักนะครับตอนนี้ก็ยังยืนอยู่แถวๆเส้น 20 กับเส้น 200 ใน time frame ชั่วโมงนะครับดังนั้นระยะสั้นๆผมคิดว่าจะแกว่ง sideway อาจจะขึ้นไป sideway นะครับทดสอบแนวต้าน นะครับถ้าผ่าน 1,970 ก็คิดว่าขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,990 บริเวณนี้นะครับ 1,990 แต่จุดที่ห้ามหลุดเลยก็คือ 1,950 เหรียญครับห้ามหลุดตรงนี้ห้ามหลุดเด็ดขาด นะครับถ้าหลุดก็จะกลับมาโซนล่างเลยก็คือกลับไป 1,930 อีก นะครับฉะนั้นตอนนี้ระยะสั้นๆก็คงเป็นการแกว่ง sideway นะครับถ้าใครอยากจะ trading นะครับก็ย่อซื้อ นะครับใช้กรอบแนวรับประมาณสัก 1,960 เป็นแนวรับนะ 1,960 เป็นแนวรับแนวต้านมี2แนวครับประมาณสัก 1,970 จนถึง 1,975 เป็นแนวต้าน นะครับถ้าผ่านไปได้ถ้าผ่านตรงเนี้ยถ้าผ่านกรอบบริเวณแนวนี้ไปได้เนี่ยจะสวยนะครับกรอบบริเวณแนวนี้นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะครับก็คือบริเวณ 1,970 1,975 เนี่ยถ้าเบรกแล้วตึ้งขึ้นไปได้เนี่ยคือมันมี high ใหม่ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็น trend line มันก็จะสวยเลยไต่ขึ้นไปย่อพักย่อพักแล้วขึ้นไปได้อีก นะครับฉะนั้นแนวรับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1,960เป็นจุดซื้อนะครับ 1,955 1,950 เป็นจุด stop loss แล้วก็ แนวต้าน 1,990 นะครับ80ถึง90 เป็นแนวต้าน นะครับก็ประมาณนี้สำหรับราคาทองคำนะครับก็คิดว่า ช่วง 2-3 วันนี้น่าจะ sideway up อ่ะผมคิดนะครับยังไม่มีอะไรที่หวือหวา นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ MTS Market Beat นะครับเดี๋ยวไงพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะครับแล้วขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ